แรกนะคะตะกี้นะคะนายไปแคปหน้าจอมาให้แล้วนะคะ ทุกคนจะได้ทำไปเป็นพร้อมๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ Nicetomeetyou ค่ะ วันนี้นะคะไนก็จะมาสอนการทำหน้าจอเล็กๆ อยู่ตรงมุมนี้หรือมุมนี้ มุมไหนก็ได้ตามที่คุณต้องการค่ะ ซึ่งมีคนคนถามเข้ามาเยอะมากว่าไนท์พี่ไนท์คะทำยังไงให้มีหน้าจอใช้แอปบันทึกหน้าจออะไร แนะนำอะไรนะคะ อันนี้ไนท์แนะนำจากที่ไนท์ใช้เองจริงๆนะคะ ถ้าใครมีดีกว่านี้หรือว่ามีแอปตัวไหนที่เอ้ย อันนี้ใช้ดีค่ะพี่ไนท์โอเคก็มาแนะนำกันได้นะคะ แต่แอปตัวนี้ไนท์ใช้มาตลอดเลยในทุกวิดีโอที่ไนท์ทำเลยค่ะ จะเป็นแอปชื่ออะไรทำยังไงแล้วบันทึกหน้าจอแบบไหนนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ ก่อนไปดูคลิปวิดีโอนะคะ ฝากกดติดตาม subscribe ช่อง Nicetomeetyou ด้วยนะคะ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมือถือที่ทำได้ด้วยมือถือเพียบเลย โอเค ไปดูกันเลยค่ะ นะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่หน้าจอมือถือของไนท์แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะไนท์กำลังใช้แอปบันทึกหน้าจออยู่ค่ะ ซึ่งมันก็จะอยู่ในหน้าจอมือถือเลย จะเอาไปแคสเกมเอ่ย เป็นสอนสอนอะไรต่างๆ ในมือถือที่ทำด้วยมือถือเอ่ย หรือว่าจะเป็นเอาเป็นแบบภาคคลิปภาคอะไรก็สามารถทำได้ค่ะ โดยแอปพลิเคชันนี้ปกติเนี่ยจะมีแอปประจำของไนท์อยู่นะคะ แต่เนื่องด้วยไนท์ไป search หาแล้วไม่เจอค่ะทุกคน แต่มันยังอยู่ในมือถือของไนท์อยู่นะ ไนท์ก็เลยไปเฟ้นหาอีกแอปหนึ่งที่มันใช้ในการบันทึกหน้าจอมือถือได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งก็คือแอปตัวเนี้ยที่ไนท์กำลังใช้อยู่นี่แหละ กำลังใช้พร้อมๆกับทุกคนเลยนะคะ ซึ่งไนท์ก็ลองไปแบบอัดแล้วก็ลองเอามาดูเฮ้ยมันใช้ได้นะคะ โอเคค่ะ การบันทึกหน้าจอมือถือมันจะสามารถย่อลงมาอยู่ตรงนี้ก็ได้นะคะ เราจะทำอะไรกับหน้าจอก็ทำได้นะคะนี้ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะมาเข้าเนาะว่าดาวน์โหลดแอปตรงไหนนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เรามาเข้ากันเลยนะคะ แอปพลิเคชันนี้นะคะ ทุกทีที่ไนใช้นะคะ จะเป็นตัวนี้ค่ะ ดี ยู Recorder ที่ทุกคนทักมาถามเอ่อได้คนเมนข้างล่างคอมเมนต์ของไนว่าใช้แอปอะไรบันทึกหน้าจอนะคะ ดี ยู Recorder เนาะ เผื่อถ้าใครยังหาโหลดได้นะคะ แต่ว่าตัวที่ใช้วันนี้ก็ใช้ได้เลยค่ะ ฟรีเหมือนกันนะคะ อย่างแรกค่ะไนใช้มือถือ Sumsung นะคะ เป็น Android เนาะ ตรงนี้ไนไม่แน่ใจว่า iOS ใช้ได้ไหมนะคะ ลองไปดูกันนะคะ โอเคค่ะ ตึ้งนะคะ เรามาเข้ากันที่ Play Store ค่ะ เข้าที่ Play Store เสร็จแล้วนะคะ เรามาเข้าตรงนี้ค่ะ อย่างแรกนะคะ ตอนแรกสุดเนี่ยไนพิมพ์ว่าให้ทุกคนลองพิมพ์คำนี้ตามไนก่อนนะคะ อ่ะ เริ่มต้นด้วยกันเนาะ พิมพ์คำว่า ดี ยู Recorder ค่ะ สะกดอย่างนี้นะคะ D U วรรคนะคะ R E C O R D E R ค่ะ แล้วก็ Enter นะคะ ค้นหาเลยนะคะ ซึ่งอ่านแน่นะคะ มันหายไปไหนอะคะทุกคน <laughs> พอหาไม่เจอปุ๊บก็เริ่มเครียดนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราจะเจอตัวที่ดีกว่า อะไรที่เกิดขึ้นแล้วดีเสมอนะคะ โอเคค่ะ ตอนแรกนะก็ไม่รู้จะเลือกจากอะไรเนาะ นายก็ลองดูว่า ดูตรงเนี้ยที่เขาว่าให้ดาวนะคะ ตึ๊ดๆๆนะคะ ว่าอันไหนที่คนให้ดาวเยอะเนาะ นายก็มาเจอตัวนี้ค่ะ ชื่อว่าบันทึกหน้าจอค่ะ ซึ่งก็จะสามารถบันทึกหน้าจอแบบที่นายอธิบายให้ทุกคนดูแบบนี้ได้เลยนะคะ อ่า จิ้มค่ะ ชื่อว่าบันทึกหน้าจอนะ ปุ๊บ โอเคค่ะ ก่อนที่จะดาวน์โหลดเนาะ นายก็จะมาดูว่าเฮ้ย มันใช้อะไรยังไงบ้างนะคะ ก็สามารถดูได้ตรงนี้เลยว่าเออมันทำอะไรได้บ้างนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะมีอธิบายนะคะ ว่าเออไม่มีอะไรนะ ไม่จำเป็นต้องรูท ไม่จำกัดเวลาบันทึกนะคะ ซึ่งตรงนี้เดี๋ยวเราก็ต้องมาลองใช้ดูว่าเป็นยังไงบ้าง สามารถบันทึกได้แบบ เอช ดี นะคะ โอเค ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด โอ้ บันทึกเกมได้นะคะ ตั้งค่า เอช ดี ได้ไม่มีลายน้ำเนาะ เลือกพื้นที่จัดเก็บได้นะคะ ซึ่งดีมากๆเลยนะคะ ต้องทุกคนต้องไปตั้งค่าแล้วก็เลือกเป็นบันทึกใน เอส ดี card นะคะ จะได้ไม่เปลืองพื้นที่ในมือถือนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้เรามาลองดูเนาะ แล้วคะแนนแอปนี้ดีมากอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด นะคะ ซึ่งมันเต็มที่ ห้า นะคะ ก็ถือว่า work ค่ะ เราก็อ่าน โอ้โห โดยดีมาก ดีมาก อะไรประมาณนี้ค่ะ โอเค ทีนี้เราก็มาลองใช้ดูนะคะ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ ซึ่งในดาวน์โหลดไปแล้วนะคะ แล้วตอนนี้กำลังใช้แอปนี้อยู่ด้วยนะคะ ก็กดเปิดหรือว่าออกมาที่หน้าจอก็จะเจอเลยนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้มาที่หน้าจอของนายแล้วเนาะ นายขออนุญาตเอาแอปนี้ออกมาให้ทุกคนดูนะคะ อ่า ชื่อแอปว่าบันทึกหน้าจอนะคะ หรือ Screen Recorder นะ ตัวนี้นะคะ โอเคค่ะ นายเอาออกมาที่หน้าจอให้ทุกคนดู ไว้ตรงนี้ละกันนะคะ ก็หน้าตานะคะ เป็นภาษาไทยเขียนว่าบันทึกหน้าจอนะคะ ภาษาอังกฤษเขียนว่า Screen Recorder ค่ะ ทีนี้ค่ะ เราจะมาเข้าหน้าตาแอปไปด้วยกันนะคะ เมื่อเราจิ้มไปที่หน้าตาแอปแล้วนะคะ เมื่อทุกคนเข้ามาปุ๊บเนาะ เขาก็จะมีแบบหน้าจออะไรเงี้ย ก็เลื่อนๆไปนะคะ แล้วก็จะเจอสีส้มแบบนี้ค่ะ สีส้มแบบตัวที่นายกดอยู่นะคะ แล้วมันจะมีจุดกลมๆค่ะ ให้ทุกคนเลือกบันทึกที่จุดกลมๆนะคะ นอกจากจุดกลมๆแล้วนะคะ โอเค นายจะทำยังไงให้ทุกคนเห็นเนาะ อืม ขอคิดแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวจะแคปหน้าจอไปให้ดูนะกันนะคะ แล้วก็จะอธิบายให้ฟัง แรกนะคะตะกี้นะคะในไปแคปหน้าจอมาให้แล้วนะคะ ทุกคนจะได้ทำไปเป็นพร้อมๆกันนะคะ คือเนื่องด้วยว่ามันเป็นแอปที่เราใช้อยู่ตอนนี้ด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าจะอธิบายตอนเข้าแอปมันก็ทำไม่ได้นะคะนายก็เลยไปแคปหน้าจอมานะคะ ก็คือแอป Screen Recorder หรือบันทึกหน้าจอนะคะ โอเคค่ะนายจะมาเข้าโหมดรูปภาพให้ทุกคนเนาะแรกนะคะนายก็กลับมาแล้วนะคะ เรามาอธิบายกันนิดนึงนะคะ เมื่อเราเข้าหน้าตาแอปพลิเคชันนี้นะคะ มันจะมีปุ่มตรงเนี้ยขึ้นมาด้านข้างของเราเนาะ เป็นปุ่มส้มๆกลมๆหนึ่งอันนะคะ พอเราจิ้มปุ๊บนะคะ มันก็จะขึ้นมาสี่อันรอบๆนะคะ โดยอันแรกนะคะ อันนี้นะที่เป็นจุดเนี้ย มันก็คือเป็นการบันทึกหน้าจอค่ะ เริ่มบันทึกหน้าจอโดยเขาจะนับเริ่มต้นสามวิค่ะ พอเราเข้าตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ถ้าสมมติว่าเราจะตั้งค่า จิ้มตรงรูปเครื่องมือกระเป๋าตัวนี้แหละในว่าชัวร์ พอจิ้มปุ๊บมันจะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนอยากให้มีบันทึกหน้าจอแบบหน้าตาแบบไหนเป็นกรอบเล็กๆขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ให้จิ้มไปเลยนะคะ ที่ตัวนี้ค่ะ นี่นี่นี่ อ่าแล้วตัวนี้มันคือการสลับด้านหน้าจอนะคะ อย่าเผลอไปกดเนาะ รู้แล้วแปลว่ากรอบข้างๆ ไอ้จุดๆๆสามจุดตรงเนี้ย จุดจุดจุดสามจุดหนึ่งสองสามตรงเนี้ยมันจะหายไปเองเมื่อเราไม่แตะหน้าจอนะคะ อ่าหายไปละ โอเคค่ะ อ่าเดี๋ยวเราจะทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ อย่างแรกนะคะ ถ้าทุกคนเข้ามาที่หน้าจอนี้นะคะ วันนี้อาจจะอธิบายแบบชุบชับชุบชับไปนิดนึงนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชันนี้เพิ่งค้นพบ แล้วอาจจะมาแทนแอปตัวเก่าที่ในใช้ก็เป็นได้นะคะ อย่างแรกนะคะ เข้าดาวน์โหลดมานะคะ ชื่อแอปว่าบันทึกหน้าจอนะคะ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นตัวนี้ Screen Recorder นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วค่ะ ทุกคนเห็นส้มๆข้างล่างนี้ไหม มันก็จะขึ้นกลมๆขึ้นมาอยู่ที่หน้าจอมือถือของเราค่ะ แล้วพอเรากดปุ๊บนะคะ มันก็จะมีให้ตั้งค่าดังนี้ค่ะ ตั้งค่าดังนี้ก็คือขึ้นมาเป็นสี่อันแบบนี้ค่ะ สี่อันแบบนี้นะคะ ถ้าทุกคนจะให้มีหน้าจอขึ้นแบบไหนตอนนี้ให้เลือกเป็นตัวนี้ค่ะ ที่เป็นรูปกระเป๋าเนาะ มันจะเรียกว่าเครื่องมือนะคะ ถ้าทุกคนจะ บันทึกหน้าจอค่ะ ให้จิ้มตัวกลมๆตัวนี้ค่ะ จะเป็นการบันทึกหน้าจอค่ะ แล้วนะคะ ถ้าจะตั้งค่าอะไรนะคะ ให้เลือกตัวนี้ค่ะ ตัวตั้งค่าตัวนี้เนาะ เพื่อไปตั้งค่าหลังบ้านค่ะ ตั้งค่าหลังบ้านก็มีทั้งเราจะบันทึกใน เอส ดี card ไหม จะใช้ความ ความละเอียดของหน้าจอเท่าไหร่นะคะ จะเป็นประมาณนี้คร่าวๆ ก็ลองไปตั้งค่ากันดูค่ะ เราจะหยุดบันทึกนะคะ เราก็แค่มาจิ้มที่ตัวเดิมนะคะ แล้วก็กดสี่เหลี่ยมค่ะ โอเคค่ะ ก็วันนี้ค่ะไนก็มาสอนทุกคนนะคะ ใช้แอปบันทึกหน้าจอแล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าเชื่อว่าหลายคนเนี่ยอยากทำคลิปที่บันทึกจากหน้าจอมือถือของตัวเองค่ะ ไม่ว่าจะนำไปใช้ประโยชน์ทางด้านใดนะคะ แอปพลิเคชันที่ฟรีแล้วก็ดีอ่ะยังไงก็น่าใช้ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยเอาแอปพลิเคชันนี้ไปใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็ไม่ต้องสงสัยแล้วนะไนมาเฉลยทุกคำตอบและแล้วก็หาคำตอบไปด้วยกันแล้วค่ะ ถ้าชอบเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับมือถือนะคะ ฝากกดติดตาม Subscribe ช่อง Nicetomeetyou ด้วยค่ะ กำลังใจดีๆจากทุกคนเป็นกำลังใจและพลังในการทำงานของไนท์นะคะ ถ้าใครมีคำถามอยากรู้เรื่องอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ ทุกอย่างที่ไนท์ทำมาจากประสบการณ์จริงนะคะ แล้วก็ค้นหาคำตอบไปด้วยกันแบบ แบบไม่มีกักเลยค่ะ โอเคค่ะ วันนี้ไนท์ลาไปก่อนนะคะ เจอกันต่อคลิปต่อไปทุกวันอังคารนะคะ เวลาหนึ่งทุ่มนะ มาเจอกันจ้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Nice to meet you ค่ะ